แกบอกว่าแกเก็บมาเป็น20 ปีแล้ว
ต้องดูปลากันแล้วนะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ช่อง Eeds Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ร้านย่างเนยนะคะ วันนี้เรามาวันเกิดอสุราษฎร์ค่ะ เราก็จะมานับหนึ่งใหม่นะคะ หลังจากหมดไปหลายกระทะแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็จะแบบมายืดๆนะคะ ยืดๆอย่างนี้นะคะนี่เทลงไปเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะที่เด็ด ก็ใส่พริกหยวกนะคะ ใส่ไม่ยั้งใส่ไม่อั้นค่ะ เพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ต์กินเหลือไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะหอมใหญ่นะคะ
กินเหมือนนับหนึ่งจริงๆเลย
นี่ค่ะค่ะสวยไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มีผักด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอเวลานะคะ อ๋อแล้วก็นี่ค่ะที่เด็ดของอร่อยนะคะ น้ำก็จะได้หวานนะคะนี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็รอนะคะ Happy Birthday เจ้าของวันเกิดนะคะ
ใครจะกินกุ้งนี่ ใครจะกินกุ้งบ้างใครจะกินเลยนี่
ใครจะกินกุ้งบ้าง บอกแล้วค่ะ ขึ้นก่อนเลยปะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. เอาใหม่เอาหนึ่งสองสาม Happy birthday. เอามีความสุขมากๆเอาหนึ่งสองสาม Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. อธิษฐานด้วยอธิษฐานด้วย
พอดีเทียนหมด
พอดีเทียนหมดมาจากอธิษฐาน อ๋อแกอิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ พี่แกลวกเส้นมาม่าทำไมอ่ะ
รับผิดชอบสิ่งที่ฉันมา
คือต้องรับผิดชอบใช่ไหมคนเราต้องมีความรับผิดชอบใช่ไหมคะ ไหนบอกซิว่าอิ่มแค่ไหน ค่ะ กับคำพูดที่ว่า กินที่ไหน กินอะไร ไม่สำคัญเท่ากับว่าเรากินกับใครนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีเกือบท้ายคลิปแล้ว วันนี้มาคลิปสั้นๆค่ะ เนื่องในวาระวันเกิดของเพื่อนมัธยมที่เรียนมาด้วยกันนะคะ เพื่อนออนะคะ ก็มาจุกๆกันค่ะกับร้านย่างเนยนะคะ หมูย่าง เนื้อย่าง แล้วก็กุ้งย่างกระทะร้อนนะคะ อร่อยแบบจุกๆไปเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้อีทไม่ค่อยว่างนะคะ ทุกคนเนื่องจากติดภารกิจงานแล้วก็หลายๆเรื่องนะคะ ก็จะมาหาทุกคนในคลิปสั้นๆ แล้วก็ช็อตนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ และขอบคุณสำหรับ 10,000 Subscribe ค่ะทุกคน ขอบพระคุณมากค่ะ สัญญาว่าจะทำคลิปดีๆตลอดไปจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคมาก สวยด้วย